วัดป่าภูก้อน ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่านายูงและป่าน้ำโสม ท้องที่บ้านนาคำ ตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี อันเป็นรอยต่อแผ่นดิน สาม จังหวัดคือ อุดรธานี เลย และหนองคาย กำเนิดขึ้นจากการดำริชอบของพุทธบริษัทสี่ ผู้ตระหนักถึงคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติและป่าต้นน้ำลำธาร ซึ่งกำลังถูกทำลาย โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พระเดชพระคุณหลวงปู่ฝั้น อาจาโร ได้เมตตาปรากฏในทิพยนิมิต สั่งให้ไปธุดงค์ทางภาคอีสานเป็นเวลา สิบ วัน คุณปิยวรรณและคุณโอฬาร วีรวรรณ พร้อมคณะได้เดินทางมาธุดงค์แถบจังหวัดสกลนครและอุดรธานี เกิดความเลื่อมใสในปฏิปทาของพระป่า จึงได้เข้าช่วยเหลือท่านพระอาจารย์อินทร์ถวาย สันตุสโก สำนักสงฆ์บ้านนาคำน้อย ในการขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ จัดตั้งเป็นวัดป่านาคำน้อย และปลูกป่าทดแทนฟื้นฟูสภาพป่าเสื่อมโทรมกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ อย่างถูกต้องตามระเบียบของกรมป่าไม้ เพื่อใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติธรรม และอยู่อาศัยของพระสงฆ์ จากนั้นท่านพระอาจารย์อินทร์ถวายได้พาไปดูป่าภูก้อนที่กำลังถูกสัมปทานตีตราตัดไม้ คณะศรัทธาจึงได้ตัดสินใจสร้างวัด โดยกราบอาราธนาท่านพระอาจารย์ชาลี ถิรธัมโม ปัจจุบันเป็นพระครูจิตตภาวนาญาณ เป็นประธานและขวัญกำลังใจ วัดป่าภูก้อนได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบันนี้วัดมีศาลาอุโบสถสองชั้นหนึ่งหลัง ซึ่งเป็นที่ประกอบพิธีสงฆ์ชั้นบน และเป็นที่ฉันชั้นล่าง มีกุฏิพระ สี่สิบห้า หลัง เรือนครัวหนึ่งหลัง เรือนพักฆราวาสหกหลัง ถังเก็บน้ำคอนกรีต ยี่สิบ ถัง และห้องน้ำจำนวนมาก โดยใช้ระบบประปาภูเขา จากฝายเก็บน้ำดินขนาดเล็กที่เป็นแหล่งต้นน้ำซับและน้ำตกในวัด ซึ่งต่อมากรมชลประทานได้บูรณะถวายให้แข็งแรงถาวร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และวัดยังได้ต่อระบบประปาไปถึงหมู่บ้านนาคำที่อยู่ห่างจากวัดไป สี่ กิโลเมตร เพื่อให้ชาวบ้านมีแหล่งน้ำใช้อย่างสะดวกและสะอาด สอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานอุดรธานี โทร ศูนย์ สี่ สอง สาม สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด